เอาครับพ่อกับลูกครับนี่พ่อครับ นี่พ่อครับ ลูกสนับปีครับพ่อสนับปีพ่อครับนี่ลูก เนี่ย อู้หายแล้ววะ ลูกก็หายแล้วลูกไหม
ความรบแรงมา
โอ้โหย
อัพเฮ็ดมันกัดมัน
อู้หัวปักเลยวะเอ้า
ขันสไตล์เดียวกันเห็ดสไตล์เดียวกัน
เออ
นกนี่ ว่าสิเฝ้าฝึกเฝ้าออกนกมันอยู่สิอยู่ด้วยกันเลย
อู้ หาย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 
มึงรู้กัน
อู้อยากอยากถือเลยวะ หัวปัก เอาละตัวนี้เนาะ อ๋อของแท้
ของแท้เขา
แท้ เอา
เอาดังเอา
เอาสู่ลูกชายได้บ่ท้าว เอา อู้ หายจกหัวเลยวะ อู้
มันพึ่งของไงแท้ตัว
เออ อู
เรื่องตี้เรื่องตี้เรื่องอัดมยัน
้ เก่งเนาะ
เรื่องมันนี่บ่เคยเป็นยานมาครับความมัน
ซอย ซอยซอยข้อกับบ่เกินกัน
อืมนกคือกัน
อืม ไล่สนับปีไล่หยังกันไล่ปีเดียวกันเลยเหรอ พอรู้ไหม อ่าพึ่งโต้สูแล้วครับเนี่ย
ขายเบียร์นี่สี่ร้อย เฮ้ยร้อยกว่าบาท ไปซื้อมาใส่ส้นนี้ข่อยร้อยกว่าบาท เอ้ยเมียนแล้ว
อาสู
แป้งอยู่
ฝึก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 
ของข่อยซื้อมาใส่ส้นนี้ขนาดของส้นนี้ ของแข็งร้อยกว่าบาท ยังว่าใครเนี่ยแก แต่มันเป็นแล้วขี่มาเฮือนซื้อมาเปลี่ยนเอาสั่งมาเปลี่ยนเอง มึงลูกจี
เล็กสางเล็กสาง
อนาคตสิลูกบ่พอเนี่ย
อนาคตอนาคตลุงคักๆเลยละ อันนั้น
อืมเงียบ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 พอมัน
ว่าพอประจำการเด้ ทำสายต่อไป อ่า ปิดซ้ายเลย ทับกรงให้มันเร็วแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวสิ
เออ
เฮ็ดกุ้งแล้วเฮ็ดก้อนนี่
แมนต้องเห็ดกรงให้เรียบร้อย
สิ เอาไปมอบให้ผสม แล้วก็ เอาลูกมาเลยไป
เอาลูกเลยดีกว่า เอ้นี่หายหักก็
พอมัน
เออ
ก็เลยสามร้อยกว่าต้นเนาะ ไม่ค่อยได้ออกเลย ลาขึ้นเหนือลงใต้อยู่ภูเก็ตนั่น ลา
เหนือลงไตคือเหนือลงไตวะเลยพอเนี่ยสเลยสามร้อยกว่าตัว
อืม
พอ เบิ่งว่าลูกนี่สิเป็นไดลูกนี่อนาคต
ติดตามมึงเลยติดตามมึง
ท่านพอบ่เนี่ย อ่าติดตามแบบ
ผลออกนี่
ติดตามได้เลยตัวนี้ เดี๋ยวจะถ่ายลงคลิปเรื่อยๆครับตัวนี้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเขาตลอด